อยากรวยต้องทำไง ขึ้นชื่อว่ารวยใครๆก็อยากเป็นคนรวยกันทั้งนั้น แต่จะทำอย่างไรเราถึงจะเป็นคนรวย เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าในโลกแห่งความเป็นจริง ต้นทุนชีวิตของเรามันไม่เท่ากัน แต่ทุกคนทราบไหมว่า แม้ว่าเราจะเกิดมาในครอบครัวที่ฐานะยากจน เราก็สามารถเปลี่ยนฐานะครอบครัวเราให้มีฐานะที่ร่ำรวยได้ สิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้เรากลายเป็นคนรวยนั้นก็คือ ระบบความคิด และการรู้จักวางแผนการเงินให้รอบคอบ ดังนั้นเนื้อหาในบทความนี้เราจะมาแชร์แนวคิด พร้อมแนะนำวิธีการวางแผนชีวิตโดยเริ่มต้นจากศูนย์ คุณก็สามารถเป็นคนรวยได้ เนื้อหาจะมีความน่าสนใจขนาดไหนมาติดตามไปพร้อมกันเลย แนะนำ5แนวคิดที่ทำให้คุณเป็นเศรษฐีตลอดชีวิต เงินมันลอยอยู่ในอากาศ วลีนี้คือเรื่องจริง เราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้ เราสามารถหาเงินได้ง่ายกว่าแต่ก่อนเป็นอย่างมาก อีกอย่างเราสามารถหาความรู้ทางเรื่องการลงทุนได้ตลอดเวลา เพราะมีนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากมายที่ออกมาแชร์ประสบการณ์ผ่านสื่อต่างๆ ตลอดจนถึงมีการเขียนหนังสือเพื่อแนะนำการลงทุนให้เรา ในสภาวะเศรษฐกิจที่มีค่าครองชีพสูงแบบนี้ หากเราไม่มีการบริหารจัดการเงินให้ดี ใช้เงินไม่เป็นระบบ ไม่รู้จักต่อยอด ก็อาจจะทำให้เราไม่กลายเป็นคนรวยสักที ทุกคนทราบไหมว่า คนเราจะจนจะรวยมันเริ่มมาจากระบบความคิด การวางแผนชีวิต เราไม่จำเป็นที่จะต้องโทษแต่โชคชะตา และบางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีในสิ่งที่คนอื่นมี ในขณะที่สถานะทางการเงินเราไม่ยังพร้อม เพราะนั่นอาจจะเป็นการสร้างภาระหนี้สินให้คุณตลอดชีวิต หากชีวิตเราเริ่มจากศูนย์จริงๆ เราค่อยๆไต่ระดับฐานะการเงินขึ้นไปก็ได้ เพียงแค่ในช่วงแรก เราอาจจะต้องเหนื่อยกว่าคนอื่น ประหยัดกว่าคนอื่น หมั่นลงทุนในความรู้ หาความรู้ในทางการเงินให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา ค่อยๆสะสมเงินทุนไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกันกับในประเด็นนี้ ที่จะมาแชร์5แนวคิด ที่จะทำให้คุณกลายเป็นเศรษฐีตลอดชีวิต สามารถนำไปปรับใช้ตามความเหมาะสมของตัวเองได้เลย 1. วางแผนการเงินให้ดีออมเงินให้เป็น สิ่งสำคัญที่ดีที่สุดที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนรวยได้คือ จะต้องรู้จักวางแผนการเงินให้ดี วางแผนการเงินอย่างรอบคอบ แบ่งสัดปันส่วนให้แน่ชัด แบ่งออม แบ่งกินแบ่งใช้เป็นต้น หากชีวิตเราเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆ เราก็ต้องจะเริ่มจากขั้นพื้นฐานคือ การออมเงิน เช่นฝากประจำ อาจจะแบ่งฝากเดือนละ 10% ของรายได้ทั้งหมด โดยที่ไม่ต้องการถอนออกมาแต่อย่างใด เพราะการฝากประจำนั้นมีความเสี่ยงเป็นศูนย์ แต่อาจจะได้ดอกเบี้ยน้อย แต่ว่าหากเรายังไม่มีความรู้ในเรื่องการลงทุน การฝากประจำคือจุดเริ่มที่ดี ในลำดับต่อมา หากเรามีเป้าหมายการเงินที่แน่ชัด บวกกับเรามีความรู้ทางด้านการเงินเพิ่มมากขึ้น เราสามารถเลือกออมเงินในรูปแบบของการลงทุนในกองทุนรวม ที่จะมีโบรกเกอร์คอยดูแลให้เรา การออมเงินในรูปแบบนี้จะทำให้เราได้ผลตอบแทนที่มากกว่าการฝากประจำ และทำให้เราเข้าถึงเป้าหมายทางการเงินได้เร็วขึ้น แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่จะทำให้เราอาจจะสูญเสียเงินต้นไปบ้างเล็กน้อย ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดในช่วงเวลานั้นๆด้วยเช่นกัน 2. ลงทุนตามลำดับ ลงทุนสิ่งที่เราถนัด เรามักจะเห็นหลายคนบอกว่าอยากรวยต้องลงทุน ซึ่งคำนี้ก็มีเส้นบางๆ ที่ทำให้คุณอาจจะล้มเหลวไปตลอดกาลก็ได้ หากคุณไม่มีความรู้ในหัวข้อที่ว่าลงทุนตามลำดับ คืออยากให้ผู้ฟังทุกคนที่มีพื้นฐานชีวิตจากศูนย์ ค่อยๆเริ่มลงทุน เราไม่ต้องรีบแบบคนอื่นก็ได้ โดยสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดในการลงทุนนั่นก็คือ การลงทุนในความรู้ เราอาจจะลงทุนซื้อหนังสือมาอ่าน หรือเข้าคอร์สเรียนเกี่ยวกับการลงทุนที่เราสนใจหรือที่เราถนัด เพราะเมื่อเรามีความรู้ในสิ่งที่เราอยากจะลงทุน เราก็สามารถต่อยอดในการสร้างรายได้กับตัวเองได้ การลงทุนในสินทรัพย์ หลังจากที่เราออมเงินมาสักระยะ บวกกับเรามีความรู้เกี่ยวกับการลงทุนในสินทรัพย์ที่เราถนัด เราก็สามารถเลือกลงทุนในสิ่งที่เรารู้และมีความเชี่ยวชาญมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการลงในสินทรัพย์ดิจิทัล ตลาดเงิน เช่นหุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์ สิ่งนี้ก็จะสามารถทำรายได้ให้เราในระยะยาว 3. การหารายได้มากกว่าหนึ่งทาง ในยุคที่ค่าครองชีพสูง การมีรายได้แค่ทางเดียว ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตประจำวันเราอย่างแน่นอน ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีรายได้มากกว่าหนึ่งทาง ที่ไม่ได้จากงานประจำเพียงแค่อย่างเดียว ทุกวันนี้เราสามารถหารายได้เสริมได้ง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการขายของออนไลน์ หรืออาชีพอื่น ๆ ที่เราถนัด การที่เรามีรายได้หลายช่องทาง ก็จะให้เรามีสภาพทางการเงินที่คล่องตัว และมีทุนสามารถต่อยอดธุรกิจการลงทุนให้กับตัวได้เป็นอย่างดี 4. ไม่สร้างหนี้สินเกินตัว หากบอกว่าไม่ต้องกู้ยืมธนาคารมา มันคงเป็นไปได้ยาก เพราะบางครั้งเราเองก็จำเป็นที่ต้องยืมมาเพื่อการลงทุน หรือซื้อสินทรัพย์ที่มีความมั่นคง เรามักจะได้ยินคำว่า ถ้าเราไม่เป็นหนี้เราก็จะไม่เติบโต หรือเราอาจจะไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันก็ได้ แต่ทุกคนจงตระหนักไว้เสมอว่าเป็นหนี้เมื่อพร้อม ค่อยๆสะสางหนี้ไปทีละอย่าง ไม่ควรสร้างหนี้ใหม่ๆ เพื่อเป็นภาระตัวเองในอนาคต เพราะการที่เราเป็นหนี้แบบไม่ได้วางแผน มันจะส่งผลให้การเงินเรามาในรูปแบบของงูกินหาง หามาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ หามาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือเก็บ อาจจะเป็นกับดักชีวิตที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินก็เป็นได้ 5. มีความอดทนมีวินัยในการใช้เงิน หากพื้นฐานชีวิตคุณเริ่มจากศูนย์จริงๆ คุณต้องมีความอดทน อดทนเพื่อความเติบโต อาจจะยอมลำบากในช่วงแรกที่ไม่ได้ซื้อของหรูหรา ที่อาจจะต้องลดค่าใช้จ่าย หรือแม้กระทั่งในรูปแบบของการลงทุน คุณเองก็จำเป็นที่จะต้องมีความอดทนกับอุปสรรค ที่ต้องเผชิญในช่วงเวลานั้นๆ นอกจากนี้ แม้ว่าเราจะอยู่ในช่วงเวลาที่มีรายได้มาหลากหลายช่องทาง เราเองยังจำเป็นที่จะต้องมีวินัยในการใช้เงิน ไม่ควรใช้เงินเกินตัวหรือเกินความจำเป็น มีวินัยในเรื่องของการทำรายรับรายจ่าย เราจะได้รู้ที่มาที่ไปของเงินอีกด้วย สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จทางด้านการเงินด้วยนั่นเอง บทสรุป ขึ้นชื่อว่าความรวย มันไม่ได้มาเพราะโชคช่วยอยู่แล้ว ล้วนแต่มาจากสิ่งที่เราลงมือทำด้วยตัวเองทั้งนั้น หากเราอยากเป็นคนรวยจริงๆ อยากจะเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน เราต้องเริ่มต้นจากการความคิดเราก่อน มันหาความรู้ทางการเงินให้อยู่เสมอ เข้าหาบุคคลที่ประสบความสำเร็จ เพื่อนำมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตของเรา แม้ว่าเราอาจจะเกิดมามีต้นทุนที่ต่ำ แต่เราสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ด้วยตัวของเราเอง แนะนำธุรกิจที่สามารถทำเงินแม้คุณจะนอนหลับ 1. ธุรกิจร้านสะดวกซื้อ การลงทุนกับธุรกิจร้านสะดวกซื้อ ชัดเจนว่าธุรกิจนี้ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ดังนั้นรายได้มีเข้ามาตลอดแม้กระทั่งตอนที่เรานอนหลับ สิ่งสำคัญคือการวางระบบให้ธุรกิจร้านสะดวกซื้อทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ไม่ต้องกังวล เพราะปัจจุบันมีระบบแฟรนไชส์ให้เราเลือกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น เฟรชมาร์ท และร้านสะดวกซื้อแบรนด์อื่นๆ ข้อดีคือแฟรนไชส์เหล่านี้มีทีมงานมืออาชีพที่จะวางระบบให้ธุรกิจของเราเดินหน้าได้ตลอด 24 ชั่วโมง มั่นใจได้ว่าทุกๆ นาทีจะมีเงินหมุนเวียนและมีรายได้เข้ามาในกระเป๋าของผู้ลงทุนได้แน่นอน 2. ลงทุนในตลาดหุ้น คำว่าเงินทำงานน่าจะเข้ากับรูปแบบการลงทุนในตลาดหุ้นได้ชัดเจนที่สุด ซึ่งเศรษฐีหลายคนก็เลือกที่จะเอาเงินมาลงทุนในด้านนี้แต่อย่างไรก็ตาม วิธีการลงทุนในตลาดหุ้นก็จำเพาะไว้สำหรับคนที่มีความรู้และมีทักษะในการลงทุนเป็นอย่างดี การเริ่มต้นลงทุนอาจจะไม่ใช้เงินจำนวนมาก แต่ต้องอาศัยประสบการณ์สำหรับมือใหม่ขอแนะนำว่าให้ติดต่อสอบถาม จากธนาคารหรือโบรกเกอร์ต่างๆ ที่เขาจะแนะนำการลงทุนให้กับเราได้ 3. ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ทำเงินให้เราได้แม้ในขณะหลับ ซึ่งก็มีรูปแบบในการลงทุนที่แตกต่างกันไป บางรายเลือกซื้อคอนโดอพาร์ตเมนต์ หรือแม้แต่ซื้อบ้านจัดสรรแล้วปล่อยให้คนเช่า ซึ่งก็จะมีรายได้เป็นค่าเช่าในแต่ละเดือน เหมือนให้คนเช่าเป็นคนช่วยส่งบ้านให้เราแทนอีกทางหนึ่งด้วย หรือบางคนเลือกลงทุนในรูปแบบของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ที่เป็นตัวกลางในการซื้อขายให้เช่า โดยได้รับค่าคอมมิชชั่นเป็นผลตอบแทน ซึ่งปัจจุบันมีแฟรนไชส์ด้านอสังหาริมทรัพย์ที่น่าสนใจเช่น RE/MAX ประเทศไทย ที่เขามีระบบในการสร้างธุรกิจนายหน้าให้กับผู้ลงทุนมีรายได้เป็นอย่างดี 4. รายได้จากรูปถ่ายออนไลน์ สมัยนี้มีเว็บที่เกี่ยวกับภาพถ่ายออนไลน์มากมาย เราสามารถถ่ายภาพได้แบบไม่จำกัด และสามารถอัปโหลดภาพเหล่านั้นลงในเว็บไซต์ดังกล่าว หากผลงานของเราถูกใจคนที่มาเข้าชมก็จะมีรายได้ เป็นการแบ่งรายได้กันระหว่างคนถ่ายภาพและเว็บไซต์ งานนี้ไม่ได้จำกัดว่าต้องมืออาชีพเป็นมือสมัครเล่นแต่รู้วิธีการก็หาเงินจากรูปถ่ายได้เช่นกัน 5. ขายสินค้าออนไลน์ ยุคนี้น่าจะเป็นวิธีสร้างรายได้แม้ตอนหลับได้ดีที่สุด ยิ่งใครที่มีความรู้ในการสร้างเว็บไซต์ก็สามารถหาสินค้ามาขายในเว็บไซต์ของตัวเองได้ โดยไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้า รายได้จากสินค้าที่ขายได้ก็แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์จากเจ้าของสินค้าจริง โดยรายใหญ่ๆอันดับหนึ่งของโลกคือ Amazon แต่ถ้ามองหาสินค้าออนไลน์แบบนี้ยากไป คู่แข่งเยอะ ลองเลือกพวก Dropship หรือ Pre-order ที่ทำได้ง่ายกว่า และมีเว็บไซต์มากมายที่ช่วยเหลือเราได้ในการทำธุรกิจนี้ 6. ยูทูบเบอร์ การเป็นยูทูบเบอร์สามารถสร้างรายได้จากหลายช่องทางด้วยกัน จากจำนวนยอดวิวที่จะได้จากทาง YouTube เอง หรือจากการรีวิวโฆษณาสินค้าให้กับสปอนเซอร์ต่างๆ และต่อยอดไปเป็นผู้บรรยาย ทำสินค้าออกมาขายในแบรนด์ของเรา การนับจำนวนวิว 1 ล้านวิวทาง YouTube จะทำการนับจากยอดวิวของทุกคลิปในช่องนั้นๆของคุณ โดยจะทำการนับในระยะเวลา 1 เดือน ซึ่งยอดเงินที่จะได้จากการทำช่องภาษาไทยขึ้นอยู่กับแนวของช่องนั้นๆ สำหรับการรีวิวสินค้าสำหรับมือใหม่ ให้คิดเรทในการรับงานเริ่มต้นที่ 5,000 บาท เป็นต้นไปได้เลย ส่วนค่าตัวในการรับงานบรรยายก็อาจจะแล้วแต่ผู้จ้างว่ามาจากหน่วยงานองค์กรไหน แต่อย่างไรก็ตามการเป็นยูทูบเบอร์ใช่ว่าใครนึกจะเป็นแล้วก็เป็นได้ นี่คืออาชีพที่ทำเงินได้จริงแต่ต้องอาศัยความอดทนและมุ่งมั่นตั้งใจ รวมถึงใช้ระยะเวลาในการรอคอยความสำเร็จ กว่าจะได้เงินก้อนแรกก็อาจต้องเหนื่อยในการทำคลิป โดยเฉพาะช่วงแรกๆของการเริ่มต้น ทั้งนี้การสร้างรายได้แบบใช้เงินต่อเงิน หรือการสร้างรายได้แบบ Passive Income ดูจะเป็นแนวทางที่หลายคนสนใจ ซึ่งก็ควรจะเลือกให้มีความเหมาะสมกับตัวเอง เพราะการสร้างรายได้ในแต่ละวิธีก็มีรูปแบบที่แตกต่างกัน บางคนอาจทำได้ดีในขณะที่บางคนอาจทำไม่ได้ สำคัญคือต้องรู้จักปรับวิธีลงทุนเหล่านี้ ให้เหมาะสมกับความเป็นตัวของเราเอง และเลือกวิธีลงทุนที่แน่ใจว่าเราจะทำได้เพื่อให้เป็นวิธีการหารายได้ ที่เพิ่มรายได้ให้กับเราได้อย่างแท้จริง